โอเคเดี๋ยววันนี้ผมมาเป็นเทรนเนอร์ให้พี่เอง
อะไรถอดก่อน
อ่ะ
เรียกไม่เป็นเลย
ถ้าพี่นั่งใช่ไหมแป๊บนึงนะเซฟไม่ถนัดเลยขอแบบกันมาหนึ่ง หนึ่งสองอึ๊บ เดี๋ยวผมช่วย
พี่มางอนแหละ
อ่ะ งอนอะไร งอนอะไรอีกโหตามใจขนาดนี้ยังมางอนอะไรอีก เย้ถึงแล้ว
เลือกอะไรได้เรื่องหนึ่งวันเรื่องมาฟิตเนส
เอ้าพี่เราทำงานหนักเรามีเวลาว่างเราก็ต้องออกกำลังกายป่ะ
แต่เขาคนจะได้ให้คนเห็นว่าเวลาเอารถยก weight ยกโหดขนาด
ไม่ได้โหดเลยพี่ผมยกนิดเดียวเอง
ยกนิดเดียว
จริงๆผมอุ้มพี่ได้อ่ะอ่ะพี่ยังหนักกว่า
จริงๆเอามาดิ
weight อ่ะ
ยิงดิยิงเนี่ย
อ่ะ รอไม่ได้เดี๋ยวผมอุ้มพี่ผมไม่ใช้เวทเลย
พี่ก็ต้องหนักกว่าเวทดิพี่ก็ต้องหนักกว่าเวท
อ่ะ คือปกติอ่ะผมอาจจะได้มีเวลา train แต่พวกนี้ช่วงนี้พวกเราทั้งสองคนเนี่ยคือไม่ค่อยว่างเท่าไหร่
ส่วนพี่อู๋ไม่ได้ฟิตเนสเลยแบบเลย
แบบหมายถึงว่าที่ยก weight อะไรใช่ไหมส่วนใหญ่
ใช่
cardio เอา
ไม่ขาด้วย
ไม่ขาก็แย่ค่ะ
ไม่ ได้ cardio เลยพี่ไม่ว่างเลย
แหม โอเคเดี๋ยววันนี้ผมมาเป็นเทรนเนอร์ให้พี่เอง
อันนี้คือตามใจเอารู้เลยเพราะอัพโหลดเห็นว่าพี่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย
ตามใจ ก็ปกติผมเห็นพี่เอา cardio ไงแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะมา feel แบบ cardio แบบอยากเล่นกับพี่อะปกติพี่เดินบนลู่อะก็คือผมอยากออกกำลังกายพี่อยาก cardio กับพี่
ปลอดภัยนะ
ปลอดภัยผมคิดมาแล้ววันนี้ผมเป็นเทรนเนอร์เอง
โอเคได้ก็ไปเปลี่ยนชุดก่อน
ไปเปลี่ยนชุดก่อน
ได้ครับผมเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกัน ผมต้องหาผมไม่สวยมา
ได้ครับ
ลูกค้าเหรอ
ใช่
จริงปะเนี่ย
ใช่พี่รู้เปล่าเวลาออกกำลังกายเนี่ยพี่ก็ต้องพกน้ำมาจิบเพิ่มความสดชื่นนี่วิตอะเดย์วิตามินบีและกาบา จะได้สดชื่นไง
จริงๆพี่กินเป็นประจำอยู่แล้วนะยิ่งแช่เย็นนะยิ่งสดชื่นเลย พร้อมลุย
ขอกินด้วยดิ
เอากินของตัวเองดิ
ไม่ขี้เกียจเปิดฝาเพราะเดี๋ยวผมเก็บแรงไว้ออกกำลังกาย
กินของตัวเอง
ไม่ขอกินน้ำด้วยดิ
เนี่ยกินอย่างเงี้ยกินอย่างเงี้ย
กินยังไงนะ อะไรขอกินด้วย
กินให้ถูกให้อาหารโลโก้เข้ากล้องด้วย แบบหนึ่งสองสาม
นี่ไงหนึ่งสอง พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เต็มที่วันนี้เดี๋ยวผมพาไปเจอของจริง
โอ้
Let's go let's go
อะไรถอดก่อน
อ่ะ
เรียกไม่เป็นเลย
ถ้าพี่นั่งใช่ไหมพี่ต้องจับประมาณกว้างกว่าหัวไหล่นิดนึงใช่ป่ะแล้วพี่ก็เอาเข่าดันเข้าไปอีก โอเคเดี๋ยวพี่ก็เซตมาตรงนี้ก่อน
แล้วก็ตรงไหน
ดึงลงมาก่อนดึงแล้วพี่ก็เอนหลัง
หาเอหลัง
เอนหลังเปิดอกรับใช่ แล้วพี่ก็ใช้หลังมาบีบใช้ศอกดันลงมาแต่ผมว่าพี่กว้างได้อีกอ่ะนี่กว้างอีกนิด
ก็เข้าไป อ่ะจับไว้จับไว้
โอเคอ่ะจับไว้ให้เอากว้างอีกนิดนึงโอเค
อ่ะ
หมายถึงว่า
อ่ะดึงดึงหนึ่งสองสาม
อ่ะ
เออไม่สบายดีนะ
อันนี้แปลกๆนี่
อ่ะหนึ่งสองสามแรงหมดไป
อ่ะ
ไปเออโอเค
อันนี้ไม่ใช่หมดธรรมดานะหมดแบบไม่ดึงเลย
อ่ะไปหนึ่งสองสาม เออตรงนี้แหละ
ตรงนี้เท่าแล้วเหรอ
ใช่อ่ะ กว้างไปปะเข้าไปอีกนิดนึง
กว้างไป
สองฝั่งแล้วเท่ากัน ไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเล่นดีอ่ะ รถนั่งเบี้ยวเนี่ย ใช่ นั่นเบี้ยวอีกแล้ว
หรอ
เออ ตอนดึงอ่ะตอนดึงอ่ะ เอาไป
ตอนนี้มันเกินเซตแล้ว ครบแล้วอันนึง
อ่ะแต่ว่าปกติ
ประมาณเล่นประมาณ12 ผมเล่น12ถึง15มา
สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เฮ้ย
หก เจ็ดได้อะไรไม่ได้เบาหวิว แปด บอกนะและนี่คือ
เติม
น้ำวิตอะเดย์
วิตามิน B และกาบา กินด้วยดิ เอ้ยอย่าอ้าบ่อยขอกิน
สดชื่นเลยอะ
เราอ้าบ่อยแล้วนะขอกินบ้าง อ่ะ ยกเลยพี่มาลองดู1 2อึ๊บ เดี๋ยวผมช่วย ไปเราเล่นท่าต่อไปดีกว่าเดี๋ยวพาไปเล่นท่าง่ายๆโอเคนอนอ่ะ
แนวอกอ่ะมันต้องตรงไหน
แนวอกเหรอแนวอกมันต้องเท่าแกนนี้พี่
นี่อก ไหนเท่าหรือยังเทียบดิ
นี่
เทียบหรือยัง
เทียบละ
เทียบหรือยัง
เทียบอกเลยองศาได้ต้องลงอีกไหมครับ ตรงนั้นแหละโอเคถูกแล้ว อ่ะเอามือจับตรงนี้เอาแล้วก็ดันขึ้นมา1 2
แล้วทำไมหนักจังอ่ะ
เอ้าต้องเล่น
มันเล่นกับเบากันดิ มันต้องเล่นเบาไปหนัก
แบบ8ไงโอเคเอา
วอร์ม
warm ก่อนเนาะ1 2 3
ไปดิ
1 2ยกดิอ่ะแรงอ่ะดึง1 2เออแล้วก็บีบ หุยหุย
สอง สาม
เออ
สี่
เฮ้ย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  ไป
ห้า หก
ไป
เจ็ด
อีกสักทีไป1 2 3
แปด
โอเคแป๊บนึงนะเซฟไม่ถนัดเลยขอแบบกันมันนึง
สอง
เออ
สาม สี่
เดี๋ยวนะทำไมมันเป็นสี่ไมค์อะ
ห้า
เฮ้ย
หกยก18ไง อันนี้มันเบาอ่ะ เกือบไม่ไหวแล้ว
อย่า
แต่ตามรถ18 ทีเอารถต้อง20เฮ้ยไม่ เล่น8เล่น 8 ไปถูกแล้ว
เล่นแค่8พอถูกแล้ว เลิกจับ
นี่เหลือเก่งให้อ่ะช่องหลัง
โอ้โหมือใส่ได้อ่ะ
โอเคไป
หนึ่งสอง
ช้าๆสองช้าๆสูงไป ถูกแล้ว3 4 5
อะไรเนี่ย 6 7
พี่ช่วยด้วย
8เป็นเทรนเนอร์ต้องยกหนักกว่าลูก train ดิ ไป โอเค
อ่ะพี่เติมน้ำพี่อ่ะฮึบฮึบมาฮึบ
สูงไปอ่ะ
มาเติมน้ำพี่อ่ะลุกขึ้นมาเติมน้ำก่อนหนึ่งสอง อุ้ยพี่มีแรงแล้วแป๊บนึงนะแป๊บนึงพี่มีแรงแล้ว แป๊บนึง
มึงลองยก8ดูก่อน
อ่ะลองดูอ่ะเดี๋ยวผมช่วยอ่ะฮึบหนึ่งสองอึบ
ยกดิ
มาหนึ่งสอง อ่ะ save อยู่ save อยู่อ่ะ save อยู่ save อยู่หนึ่งสองอึบหนึ่งสองไป
มานี่มานี่
โอ้โหเล่นกูแล้ว
กินน้ำก่อน อ่ะ ไป มากินไป
โอ้โห
เอาดิอ่ะ
อ่ะ
1 2 3
ช่วยยกทีแรกมันหนักหนักต้องช่วยต้อง
1 2 3
เอาขึ้นทีแรกหนึ่งสอง
แป๊บนึงนะ อ่ะ1 2
หนึ่งสองอึ๊บ
ไป 2 3 4 5เก๊กใหญ่เลยโอ้โห หมดแล้วเนี่ย7เฮ้ยช้าๆ8 1 2 3
เฮ้ยเชี่ยพี่อูเดี๋ยวนะมันเห็น เฮ้ยยกอึ๊บ ไปยก อึ๊บ ไป ยกหนึ่งสอง ช่วยดึงหน่อยพี่มันหนักเกิน คนที่แพ้ เอาจริงนะวันนี้ผมว่าตั้งแต่ผมออกกำลังกายมาวันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมเหนื่อยมาก
ไม่ได้เหนื่อยกับออกกำลังกายนะ
พี่
เหนื่อยเล่น
เหนื่อยเล่นพี่เหนื่อยปะ
เหนื่อย
เหนื่อยอะไรเหนื่อยแกล้งผมเนี่ย
ไม่ได้แกล้งออกรถเลยนะ
เอาจริงนะเหมือนตอนเนี้ยพี่อะผมตามใจพี่ไม่ใช่พี่มาตามใจผมแล้ว
พี่ก็ตามใจออฟโรด
เอางี้เดี๋ยวผมพาพี่ไปกินข้าว
อ่ะ
โอเคไหมเดี๋ยวผม
ก็เหมือนตามใจพี่อยู่ดี
แต่ว่าพี่เลี้ยง
อ่ะได้
โอเคปะ
สบายอยู่แล้ว
แต่ที่ผมไปกินนั้นมีแต่ผัก
อยาก ได้อยู่แล้ว
ไม่มีเนื้อสัตว์
ได้พี่ชอบช่วงนี้พี่กินมั
มังอะไร มังอะไร
งกรแต่ว่าช่วงนี้พี่ไม่ได้กินแค่มังกรอย่างเดียว
กินอะไร
พี่กินวิตามินเดย์
วิตาเดย์วิตามินบีและกาบา มันเป็นช่องนี้ไงช่องเอาให้ผมตบให้ถูกใช่ปะ
ฟังนะ
ฮะ
อันเมื่อกี้เขาเรียกว่า repeat marketing
อ๋อ
คนจะจำจากเมื่อกี้นี่แหละ
ใช่คนจำแหละ
วิตอะเดย์วิตามินบีและกาบา
เออ
วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันต่อ
ใช่เดี๋ยวไปกินข้าวกันดีกว่า
ไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวดีกว่าครับผม Let's go
Let's go ครับ หิวแล้วหิวแล้ว
พาพี่มากินอะไรครับเนี่ย
อ้าวเราจะมากินบุฟเฟ่กันผมหิวมาก
เป็นบุฟเฟ่ใช่ไหม
ใช่ผมหิวมากพี่อู๋ผมสามารถกินได้เป็นพันกิโล
พันเลยเหรอ
เป็นพันเลย
วันนี้เขาบอกร้านนี้มีหมูกรอบเด็ดด้วย
Let's go น่ารักนะเนี่ยแป๊บนึงนะกลับไงนะ
ก็สั่ง
นี่ น่ารักเวอร์
นี่ตัว W แปลว่าอะไรรู้ไหม
แต่ว่า
อัพโหลด
แกเชื่อมโยงกี่โมง
ไม่คือเขาส่งมาแบบนี้ ขอบคุณแฟนคลับที่คอยส่งอะไรแบบนี้มาให้นะครับ อุ้ยหอมมาก อุ้ยเอารอคิวเดี๋ยวเรารอคิวกันหน่อยเพราะว่าร้านนี้เขารับแขกแค่คนเดียวเอาแล้ว
เอาละ
สั่งแล้วยับแล้วอุ้ยพี่ชอบกินลูกชิ้นกุ้งมาก
เฮ้ยเรากินกุ้งเอามาด้วยเอามาสองเฮ้ยไอ้นี้เกี๊ยวปลาเกี๊ยวปลา
เกี๊ยวปลา
ไปเกี๊ยวกุ้งผมว่าพอแล้วลูกชิ้นเยอะแล้ว
ลูกชิ้นเยอะจริงอย่าไป
ไปดู
อุ้ยอย่าพึ่งดิ
โอ้โหร้าน
เปาเห็ดหอมเปาปลาหมึกเปาทัฟเฟิล
นี่ไป เฮ้ยเปารวมมิตร
ใหญ่
เล็กเอา
เล็กเป็นสี่ก้อนเอาลงมิดใหญ่มาเลย
โอ้โห เดี๋ยวกินไม่หมดนะนี่
หมดเส้นข้าวอะไร
อ่ะเดี๋ยวรอดูไป
อ่ะเส้นมีเส้นกับข้าว
รอดูไป
อุ้ยข้าวผัดกระเทียม
อุ้ยนี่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 อันนี้มาหนึ่งข้าวผัดกระเทียมมาหนึ่ง
เอาแล้วนี่เหรอ โอเค ข้าวเทผัดแบ่งกินนะ
อะไรกันกินข้าวสวยอีกหนึ่ง
ผัก
ใช่ผัก
ผักไม่กิน
นี่อ่ะผักกาดขาวไป
ต้องกินด้วยนะ
กินอยู่แล้ว
ไม่เอาพวกอื่นๆได้ไหมผักแค่นี้ได้ไหมอะไรคือโอเถาก๊วย
อะไรเนี่ยโอเทากล้วย ล่ะลอง
โอ เถาก๊วยคืออะไรเฮ้ยดูก่อน
มันคือ อะไรไม่รู้ลอง
หิว
คือเมื่อกี้อะเล่นฟิตเนสจริงๆทุกคนขอเป็นคำเตือนอย่าทำตามนะทุกคนเพราะว่าค่อนข้างที่จะอันตรายนะฮะแต่ว่าเราโชคดีเรามีคนคอยดูความปลอดภัยอยู่นะครับ
อันนี้คือน้ำจิ้มแบบเขาเรียกว่าน้ำจิ้มแบบพะโล้อะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยไปแล้ว
ไข่นี่ถูกต้องมาก
นี่นะครับทุกคนไข่เนี่ย
ไข่นี่ถูกต้องมาก
ต้องกินกับข้าวอย่างนี้
อุ้ยไข่นี่ถูกต้องมากอ่ะ โอ้ย
อื้อหือ
แล้วหมูมันแบบมันเหลวแหลกไปเลยอ่ะ
อืม น้ำซุปตามไทยบ้านสุดทางเหนือ
รสหมูอันนี้อร่อยมากมันแหลกมันเหลวแหลกไปตามมันนี่เลย เดี๋ยวพระคุณพระเจ้า
ติดคอละ
กินน้ำหน่อย สดชื่นกินกับข้าวแล้วอร่อยเว้ยเฮ้ยก๋วยเตี๋ยวหลอดโบราณเพราะว่าต้องใส่น้ำจิ้มเหมือนกัน
คือ นี่ ไป น่ากินมาก
กินแบบไอ้นี่ก่อน
ขอชิมแบบ original ก่อน
อุ้ยแบบเส้นเขาถูกต้องมากเส้นก็จะมีกุ้งแห้งอยู่ข้างใน
อืม มาคลุกก่อนคลุกก่อน
อร่อยอร่อยอ่ะ
ทุกคนดูเส้น นี่คือความแบบ หวานซีอิ๊วคือสุด
ใช่ไหม
ๆแล้วดูผัก
ตอนเด็กๆอะผมชอบกินมากเลยนะ
โห
กินแต่อะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนดูเส้นดิ
ชอบกินมากอ่ะ
ขอกินแบบ original ไม่ราดน้ำจิ้มก่อนนะครับหนึ่งสอง
เป็นไง ส่วนผมราดน้ำจิ้มแล้วฮะ
อืม
อร่อยเลยถ้วย
อืม
อร่อยแบบไม่หลอยถ้วยอ่ะ
อืม
อร่อยมากแล้วกลิ่นอ่ะน้ำซุปตอนเนี้ยแรงมากอ่ะ โทษนะทุกคน
ดูหมูมันเด้งดี
แล้วคือชอบตรงไข่อ่ะไข่มันถูกต้องมาก
แล้วดูข้าวอ่ะแล้วดูนะกับการที่ผมเอาน้ำเนี่ยราดไปอย่างนี้นะ
เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟเนี่ยอย่างนี้นะแล้วกินกับผักนี่นะเปรี้ยวๆเนี่ย
เป็นไง โอ้ย พี่ขอกินอีกคำได้ไหมครับน้องรส
เดี๋ยวผมป้อนมา
พี่ขอราดน้ำจิ้มพี่ไม่เอาผักฟอสระอินอ พี่มีความสุขมากเลยเนาะ
ดีอ่ะ
พี่ไม่มีความสุขนี้มาสักพักนึงแล้ว ลดน้ำหนัก
ไม่เป็นไรวันนี้เราไปออกกำลังกายมาแล้ว
ครับ นี่ตื่นเต้นมากเพราะว่ายังไม่ได้ชิมน้ำจิ้มข้างหน้าเลย
ใช่
มีสุกี้พอนสึน้ำจิ้มเด็กน้ำจิ้มบ๊วยใช่ปะ แล้วก็มีน้ำจิ้มเย็นตาโฟเมื่อกี้เราแอบชิมน้ำจิ้มเย็นตาโฟไปแล้วอร่อย
แต่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ก่อนเริ่มก่อนที่จะแบบ
น้องชอบปรุงใช่ไหม
สุกี้มาเนี่ย ขอปรุงก่อน
ปกติน้องชอบปรุงในน้ำจิ้มอะไร
สุกี้
น้องชิมน้ำจิ้มสุกี้ยัง
ไม่ชิมนี่สิ่งที่ต้องมีต้องอันนี้ก่อน
น้องไม่ชิมก่อนเหรอ
รู้ว่ามันไม่พอแน่นอน นี่สิ่งแรกที่ต้องใส่เข้าไป
พริกนะครับผมช่วย burn ใช่ไหม
โอ้โหกระเทียมนี่แหละเพิ่มกลิ่น
เอาละเพิ่มจริงกลิ่นหนักเวลาเราคุยกับพี่อ่ะ
หอม ว้าว
น่ากินมากเลยอ่ะ กินแซ่บมาก ทุกคนอันนี้คือโปรตีนนะ
เอาจริงๆนะครับทุกสิ่งทุกอย่างแบบเราใช้ไปมากกว่าที่เรากินยังไงก็ไม่อ้วน
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะปกติวันวันหนึ่งเราใช้อยู่แล้วแต่ว่าการไปฟิตเนสอ่ะมันคือการเสริมสร้างพัฒนากล้ามเนื้อ
ใช่
แล้วอะไรที่เรากินพวกนี้มันก็จะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อของเรา
ใครที่บอกว่ากินข้าวไม่แบบกินแป้งบอกกินข้าวคาร์โบไฮเดรตเนี่ยไม่สำคัญจริงๆสำคัญนะครับคาร์โบไฮเดรตเนี่ยทำให้ร่างกายเรามีแรง โปรตีนซ่อมแซมส่วนที่แบบว่าสึกหรอแล้วก็เพิ่มมวลกล้ามเนื้อผมขอลองชิมเปล่าๆเลยข้าวผัดกระเทียม
อะไร กรอบ
ต้องลองด้วยกัน ผมว่านะ
มันมีสองน้ำจิ้มเอารสจิ้มอะไร
นี่จิ้มนี้
ช่วยบอกพี่หน่อยว่ารสชาติเป็นยังไง พี่จะรอรสก่อน
ไม่ชิมก่อนเหรอ
ระหว่างรอรสอ่ะพี่เหรอ
โหเสียง
น้ำลายไหล อร่อยปะ เป็นไง มันสุดยอดเนาะเอาครับก็คืออะไรครับ
เผือกนึ่งกินได้เลยใช่ไหมครับ
หลุดเค็มโยนเค็ม
โอ้ my god โอ้ my god
เป็นไงน้อง
อร่อยมาก วันนี้นะฮะคือชื่อคอนเทนต์คือตามใจออฟโรด1วัน
ครับ
แต่ภาพที่ดูออกไปแล้ว เหมือนไม่ได้ตามใจผมเลยอะเหมือนพี่แบบ เหมือนตามใจพี่อู๋อะ
พี่ไม่ตามใจอะไรออฟโรดบ้างอ่ะ
แล้วพี่ตามใจเราตรงไหนก่อน
ก็เอารถไม่บอกให้พี่ทำอะไรอ่ะ
อ้าว
เออจะให้พี่ตามใจแบบเดี๋ยวพี่ไปคิดเองไม่ได้หรอ
อ้าว ตัดออกนะครับผมพี่อู๋ทำนี่หน่อยเอาเลยเอารถทำเลย
อ้าว
อ้าว
แต่ก็ทำได้ไงก็เอารถไม่ได้บอกให้พี่ทำพี่ก็ทำคอนเทนต์จริงๆถ้าออกกำลังกายจริงอ่ะหนักกว่านี้เยอะ
ใช่อย่าไปหาทำกันนะฮะจริงๆถ้าไม่ได้แบบมีคนดูแลเรื่องแบบว่าเครื่องเล่นบางเครื่องเล่นจริงๆถ้าเล่นไม่ถูกต้องเนี่ยอันตราย
ใช่แต่จริงว่า
นะ
basic ในการเล่นพื้นฐานในการเล่นฟิตเนสสำคัญมากเขาเรียกว่าไม่งั้นเขาจะเรียกว่า weight training มันจะเรียกว่า training ได้ไงเพราะจริงๆมันคือการฝึก
เราเริ่มจากการรักตัวเองก่อนวันนี้คือเอาง่ายๆวันนี้สุขภาพไงเป็น feel เหมือนว่าเหมือนเราทำงานมาหนักๆเหนื่อยๆใช่ไหมเราก็การออกกำลังกายนี่คือการรักตัวเอง ใช่พักผ่อนออกกำลังกายกินอาหารที่มีประโยชน์
กินอาหารทีเดียว
ไม่จริงได้กินได้คีโต
อันนี้ได้ความสุข
ได้ความสุข
ได้ความสุข
โอ้โหดูกินนั่นน่ะ ไหนอากง อากงไหนหนวดยาวแล้วเนี่ย เอากง ผม
เดี๋ยวผมจะให้ดูเป็น footage ขออนุญาตชิมรสชาติที่ผมคิดถึง กินแล้วอ่ะคิดถึงตอนว่าอาเตี่ยเลยอ่ะ
ถูกต้อง
ตอนว่าอาเตี่ยทุกๆปีอ่ะอีก็เอาแบบนี้มาให้อ้วนกินนะหรอกแต่ว่าตอนนี้อาเตี่ยอ้วนจะไปอยู่วงสว่างแล้ว กูก็ต้องไปเจออาเตี่ยกูทุกปีตอนเชงเม้งกูก็ต้องกินอย่างนี้แหละมีซั่วอาม่าอากงอาม่าทำให้อ้วนกิน ป้าป้ามาม่าอากงอาม่าจะหาแฟนให้ผมด้วยผมมันรวยคุยเรื่องความรัก
หนึ่ง สอง สาม สดชื่นไหม พร้อมที่จะไปกันต่อ
ลากผมไปเถอะ คือไม่ใช่คลิปพี่มาตามใจผมนะ ผมมาตามใจพี่มาเยอะแล้ววันนี้พี่ต้องตามใจผมบ้างก็ วันนี้หิวแล้วอะ
อะไร
ผมหิวแล้วอะ
และที่ไปกินเนี่ยยังอยู่ใน EP นี้ปะ
อยู่ ผมหิวแล้วอะพี่
ฮะ
ผมกินวิตาเดย์ดีกว่า
เอ้ยกินดีดีก็กินดีอ่ะ
อุ้ย พี่ลูกค้างอนนะ
พี่ก็งอนแหละ
อ่ะ งอนอะไร งอนอะไรอีกโหตามใจขนาดนี้ยังมางอนอะไรอีก
กินได้เลยดีกว่า
ไปอ่ะกรอกน้ำนะลูก พี่สารพี่สารจะตายไม่ได้อะพี่ พี่สารพี่ตื่นขึ้นมาตื่น ตื่น ตื่น ตื่น
น้ำไม่กูกิน เอาน้ำให้กูกินได้แล้ว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งตายก่อน พี่ตาลตื่น ตื่น ทำไม อ้าปากวะ โอเคพี่ซานพี่ซาน เฮ้ยก็อ้าปากดิเออ เฮ้ย
เฮ้ยตื่นเลย